สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ก็มาพบกัน อีกหนึ่งคลิปนะครับ ในวันนี้ ผมก็จะทยอยลงสูตรนะฮะลงสูตรแล้วก็จับคู่ไปเรื่อยๆนะครับ ลงสูตรแล้วจับคู่ไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ในคลิปนี้
เอาอีกแล้วพอแล้ว
นี่ครับ มา พบกันในส่วนของ
ไม่แล้วก็ให้มันคืนทำไม
เลข ที่เข้านะครับของโกปุ่น นะฮะ งวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วหวยเราออกวันพฤหัสบดีนะครับ
บอกว่า
นี่ครับผมบอกแล้วว่าเข้าจริงๆนะเราจับไม่ถูกเองนะครับนี่
ตอแหล เดินดีๆหน่อยไม่ใส่เสื้อใน
นะครับ สอง นี่สองเก้านะครับ ที่พลาดรอบที่แล้วนะครับเพราะว่าเด่นที่เราเอามาชนเนี่ยนะครับ เด่นที่เรามาชนเนี่ยมันหลุดนะครับหลุด
โล่งแล้วนะ พอยัง
นี่ครับ
พอแล้ว
ตัวนี้ครับนี่
ออกเข้าใหม่นะ
นะครับ เด่นสูตรนี้หลุดนะฮะเนี่ยนะครับถ้าสูตรนี้ไม่หลุดนะครับเราเอาสูตรดั้งเดิมของเรานะฮะ
ลดเท่าไหร่ ลดสองร้อย บวกไปร้อยเดียว
นี่ครับสูตรดั้งเดิม ดูจากกระดาษก็น่าจะพอรู้นะฮะเนี่ยฮะ
ทันไหม ทันไหม
สูตรดั้งเดิมนะครับสูตรดั้งเดิมเลยนะครับ นี่ครับ สูตรดั้งเดิมนี่ให้เลขคือเจ็ดเก้าศูนย์สามนะครับเจ็ดเก้าศูนย์สาม
ไม่ดิ
ถ้าเราเอามาชนกับ เด่นสูตรนี้นะครับ นะฮะ นี่ครับ เจ็ดนะครับเจ็ดเก้าศูนย์สามนะฮะเห็นไหมครับ หกหนึ่งสองสามนะฮะ สองเก้านะครับเต็มเต็มนะครับเต็มเต็มนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับในงวดนี้นะครับเรา จะใช้นะฮะในส่วนของ
ที่ไหน
เด่นล่างสูตรเดิมนะครับ
ร้าน
เด่นล่างสูตรเดิมนะครับ สูตรเด่นล่างสี่ตัวมาหนึ่งตัวนะครับ อ่ะมาเอามาทำไปพร้อมกันเลยนะฮะ ก็ นี่นะครับให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ร้านประปาใช่ไหม
โกปุ่นนะฮะ วันพฤหัสนะครับ ผมบอกแล้วว่าเลขโกปุ่นถ้าเข้าเนี่ยนะครับ จะเข้าที่
โอแค่นี้ไม่มา
หลักสิบนะครับเข้าที่หลักสิบเข้าจริงๆครับเราก็ไปเกณฑ์ตัวนี้ครับ ห้าหก นะครับห้าศูนย์หกนะฮะเน้นไปที่เลขห้ากับเลขหกนะครับมานี่เลยครับมาออกตัวนี้เลยนะครับ สองเก้านะครับ เห็นไหมครับ อ่ะมาดูของวันศุกร์นะฮะวันศุกร์ วันศุกร์นะครับโกปุ่นหกหนึ่งเจ็ดสองสามนะฮะ สมาชิกนะฮะผมให้ดูเคยให้แคปไปแล้วนะครับนะฮะถ้าใครจะ ให้ผม ลงอีกก็ คอมเมนต์มานะครับ วันนี้วันศุกร์นะฮะหกหนึ่งเจ็ดสองสามนะครับ อ่า นะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับ เด่นโกปุ่นเนี่ยเขาจะมาหลักสิบนะครับอย่างที่ผมแจ้งนะครับแต่ก็ไม่แน่ก็ถ้าชอบเลขไหนก็พิจารณาไปกลับนะครับอ่ะนะครับเรามาดูนะฮะเลขของโกปุ่นนะครับ หกหนึ่งเจ็ดสามอ่าหกหนึ่งเจ็ดสองสาม นะฮะ ของ เด่นล่างสูตรเก่านะครับ สูตรเก่า ใช้อะไรบ้างนะครับ นี่ครับ หน่วยบนบวกหน่วยบนบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างนะครับผลออกมาให้บวกสองบวกหนึ่งบวกสามนะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับก็ นะครับ หกบวกหกเป็นสองนะครับสองบวกหนึ่งเป็นสามนะฮะสามบวกเจ็ดเป็นศูนย์ศูนย์บวกเจ็ดเป็นเจ็ดครับเจ็ดบวกสองนะครับเป็นเก้าเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบใช้เลขศูนย์ศูนย์บวกสามเป็นสามนะฮะ เด่นล่างในสูตรนี้งวดที่แล้วนะครับได้ เจ็ดเก้าศูนย์สามนะฮะ ดังนั้น ก็มาดูกันนะครับ ในส่วนของสูตร เด่นล่างสี่ตัวมาหนึ่งอ่าสี่ตัวมาหนึ่งตัวสูตรนี้นะครับ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะครับสองบวกสองเป็นสี่นะฮะ สี่บวกเก้าเป็น สิบสามใช้เลขสามนะครับสามบวกเก้าเป็นสิบสองใช้เลขสองนะฮะ สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกสามเป็นแปดนะฮะ นะครับ เพราะฉะนั้นในเลขเด่นในงวดนี้นะครับเราก็จะได้นะครับ สอง สี่ ห้า แปดนะฮะ สอง สี่ ห้า แปดนะครับในเด่นล่างสูตรนี้นะครับ อ่ะมีตัวชนหรือไม่อย่างไรนะครับ หกหนึ่งเจ็ดสองสาม กับสองสี่ห้าแปด นะงวดนี้มีห้าตัวนะครับของโกปุ่นนะฮะ มีชนที่เลขสองนะครับ งวดที่แล้วก็มีชนนะฮะแต่ไม่มานะครับอ้อ งวดที่แล้วมีชนไหมฮะ งวดที่แล้วมีชนที่เลขศูนย์นะครับนะฮะ งวดที่แล้วมีชนที่เลขศูนย์นะนะครับแต่ก็ไม่ได้มานะครับฉะนั้นเราจะไม่มองที่ตัวชนนะนะครับเรา ก็จะมองที่ตัวอของ การประกบคู่เลยนะครับ ผมจะใช้ หก หนึ่ง เจ็ด สอง สามเนี่ยเป็นหลักสิบนะครับ เป็นหลักสิบนะนะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวเรามาลองจับคู่กันดูนะฮะจับคู่กันดูนะครับ โกปุ่นนะครับ หก หนึ่ง เจ็ด สอง สามนะครับ เด่นล่าง นะครับ สี่มาหนึ่ง นะครับเด่นล่างสี่มาหนึ่งเราได้ สอง สี่ ห้า แปดนะครับ นะครับก็จะจับคู่ได้กี่ชุดนะครับเนี่ย เยอะนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก หนึ่ง อ่าหก สองนะครับ หก สี่ หก ห้า หก แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด สอง สอง สองสี่ สองห้า สองแปด สามสอง สามสี่ สามห้า สาม แปดนะครับ นี่ครับ งวดประจำวันที่ วันนี้อ่าวันที่สิบหกนะครับ สิบหกทับเจ็ดนะฮะทับหกสี่ นะครับ ก็ นี้เป็นการจับชนนะครับระหว่างอ่าโกปุ่นกับเด่นล่างนะครับเด่นล่างนะฮะ ชุดนี้ยังไม่ได้ปักหลักมีกี่ชุดนะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าสี่ห้ายี่สิบมียี่สิบชุดนะครับ มียี่สิบชุดนะนะครับเราเรามาดูกันอีกหนึ่งหนึ่งสูตรนะครับหนึ่งสูตรนะนะครับ นอกจากเด่นล่างตัวนี้แล้วเนี่ยนะครับ นะฮะ เราก็จะมีเด่นล่างอีกหนึ่งสูตรนะครับอีกหนึ่งสูตรที่เราใช้กันอยู่ประจำนะครับแล้วก็เข้า ดีด้วยนะฮะ เด่นล่าง หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งนะครับ หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งนะฮะเด่นล่างหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งโฟกัสที่ตัวนี้เลยนะครับ นะฮะ ยิงไปนะครับอ่ะนะครับน่าจะเห็นอยู่เนาะนะครับ ใช้ ร้อยบวกสิบบนบวกสิบล่างนะครับร้อยบวกสิบบนบวกสิบล่าง นะครับ บวกหนึ่งคงที่ ห้าบวกหนึ่ง ห้าบวกหนึ่งได้หกหกบวกสองได้แปดแปดบวกหนึ่งได้เก้านะครับเก้าบวกห้าได้สี่สี่บวกหนึ่งได้ห้าห้าบวกหนึ่งได้หกนะครับ เด่นล่างส่วนเอ่อส่วนนี้นะครับส่วนใหญ่มาที่หลักสิบนะครับมาที่หลักสิบนะนะครับ นะครับอ่ะดูงวดแรกนะฮะ สิบอ่าหลุดนะครับสิบสิบหน่วยสิบสิบหน่วยสิบหน่วยสิบหน่วยสิบสิบสิบหน่วยแล้วก็สิบนะครับจะเห็นได้ว่ามาหลักสิบบ่อยมากนะครับ อ่านะครับเพราะฉะนั้นถ้า อ่านำนำ เด่นล่าง หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งนะครับมาชนกับ ในส่วนของอ่าโกปุ่นนะครับที่ผมวาง ไว้เป็นหลักสิบนะฮะวางไว้เป็นหลักสิบนะครับ ก็จะชนนะครับ ก็ จะชนกันที่เลขไหนบ้างนะครับ ก็จะชนกันที่เลขหกนะครับ นี่นะครับ เก้า สี่ ห้า หก หก หนึ่ง เจ็ด สอง สามนะฮะ ก็ชนกันที่เลขหกนะครับแต่จะมาหรือไม่นั้นนะครับจะมาหรือไม่นั้นนะฮะ มาดูกันนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปดูในสูตรปักหลักอีกทีนะครับนะฮะในสูตรปักหลักอีกทีนะครับ เก้า สี่ ห้า หกนะครับ ผมจะเอา เด่นล่าง นะครับเด่นล่างส่วนนี้นะครับ เด่นล่างหนึ่ง ห้าหนึ่งหนึ่งนะครับ กับ เด่น ล่าง สี่ นะครับสี่มาหนึ่ง ก็คือตรงนี้นะครับ มาชนกันนะครับ เด่นล่างหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งนะครับเก้าสี่ห้าหก เก้า สี่ ห้าหกนะครับ อ่าเด่นล่างสี่มาหนึ่งนี่ได้ สองสี่ห้าแปดนะครับ นะครับก่อนอื่น มาดูสถิติกันนิดนึงนะครับ สถิตินะครับก็คือ ผมจะจับนะฮะ เด่นล่างนะครับก็เข้าดูไปนะฮะ เด่นล่างหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งนะครับ ไล่ไปนะฮะ กับส่วนนี้นะครับ หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งได้หกหนึ่งงวดที่แล้วนะครับหกหนึ่งสองสามวันนี้ได้ อ่ะชนแต่ไม่มานะครับวันนี้นะฮะ ฉะนั้น มีชนเลขสามนะครับในงวดที่แล้วนะฮะกับสูตรนี้แต่ไม่มานะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ผมจะไม่ดูตัวชนนะครับผมจะจับชนเลยนะครับจับชนเลยนะฮะจับชนเลยนะครับ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าแปดนะครับ สี่สอง สี่สี่ สี่ห้า สี่แปด ห้าสอง ห้าสี่ ห้าห้า ห้าแปด หกสอง หกสี่ หกห้า หกแปดนะครับ นะครับต่อนะครับ ก็จะได้ชุดนี้นะครับ เก้าสอง เก้าสี่นะครับ เก้าห้า เก้าแปด สี่สอง สี่สี่ สี่ห้า สี่แปดนะครับ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าห้า ห้าแปด หกสอง หกสี่ หกห้า หกแปดนะฮะ นะครับก็ตรงนี้จะเป็นชุดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อันนี้โกปุ่นนะโกปุ่น เด่นล่างสี่มาหนึ่งนะครับ เด่นล่างหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งนะครับกับ เด่นล่างสี่มาหนึ่งนะครับ นะฮะ ก็ เดี๋ยวผมจะลองดูตัวเลขนะครับที่ สองชุดตัวเลขนี้นะครับ นะฮะสองชุดตัวเลขนี้ได้นะครับทำได้นะครับที่ชนกันนะครับ หกสอง อ่ะอย่างนี้ดีกว่านะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ วิ่งล่าง วิ่งล่างผมให้วิ่งอะไรฮะ วิ่งสี่วิ่งหก ครับถ้าสูตรไม่ผิดนะนะครับ นะครับผมให้วิ่งสี่วิ่งหกนะฮะ เรามาดูในหลักเลขสี่กับเลขหกนะครับ เลข หกนะครับ เลขสี่ เลขหก นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ นะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับเลขนะฮะเราถ้าเราเอาวิ่งล่างของเรานะครับ วิ่งล่างเรามาตัดนะครับ วิ่งล่างเรามาตัดก็จะได้ประมาณนี้นะครับนี่เลขนะครับ อ่านะครับก็ ถ้าสมาชิกท่านไหนอยากจะแคปไว้ดูก่อนก็ได้นะครับได้เลยนะครับแคปไว้ดูก่อนได้นะครับ ไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก่อนเลยนะครับ นะฮะ อ่ะแคปได้แคปนะครับแคปได้แคปเลย อ่ะครับสำหรับการจับประกบคู่ โกปุ่น เด่นล่างสี่มาหนึ่งนะครับเด่นล่างห้าหนึ่งหนึ่งเด่นล่างสี่มาหนึ่งนะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะฮะ นะครับจะได้ชุดตัวเลขที่ นะฮะ วงอีกแล้วนะครับ วงอีกแล้ววงทีไรเลขหลุดทุกทีนะครับอ่ะนะครับนี่ครับโกปุ่นเลขหกกับเด่นล่างหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งชนกันที่เลขหกนะครับเลขเดียวเลยนะครับในงวดนี้นะฮะ อ่านะครับจะมาหรือไม่อย่างไรนะครับ นี่ครับ ลองไปดูนะครับลองไปเทียบชนดูนะฮะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับสมาชิกนะครับไม่มากก็น้อยนะครับในคลิปนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าต่อไปเนี่ยก็จะเอามีข้อมูลอื่นมาลงให้สมาชิกอีกนะครับนะฮะก็สำหรับคลิปนี้เอ็ดกุ้งขออนุญาตลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ